หนังสือเสียง หนังสือเสียง วิชาการอ่านโค้ดวิทยุจักรวาลหรือวิชาการอ่าน เส้นลายมือแบบใหม่ Reading Search of Real Code of Universe Book วัน ค้นพบและรวบรวมโดยโหรยานศิลป์ พิมพ์ครั้งที่สอง อารัมภบท ปฐมบทวิชาการอ่านโค้ดวิทยุจักรวาลเล่มที่หนึ่งแนะนำรู้จักมือ ภาพมือฝาและแนะนำให้รู้จักส่วนต่างๆของมือ แนะนำให้รู้จักพื้นที่ต่างๆของฝ่ามือ ว่าด้วยการแยกมือออกเป็นเนินต่างๆและความหมายของเนินภาพ กับ การแยกฝ่ามือเป็นเนินต่างๆแนะนำรู้จักชื่อของเนินที่ตั้งของเนิน ว่าด้วยโค้ดที่ราบแสดงด้วยภาพฝ่ามือแยกออกเป็นโค้ดที่ราบว่าด้วยเส้นต่างๆเส้นหลักใหญ่สามเส้นบนฝ่ามือเส้นหลักใหญ่ยี่สิบเจ็ดเส้น วิธีการเรียน เส้นหลักต่างๆด้วยความหมายของเส้นแสดงด้วยเส้นหลักบนมือจริงและตรงตรงกับหลักวิชาแสดงด้วยหลัก บนเส้นมือจริง แสดงมือจริงที่สองแสดงเส้นหลักต่างๆซึ่งตรงกับหลักวิชา ภาพลายมือที่หนึ่งแสดงเส้นหลักต่างๆซึ่งตรงกับหลักวิชา ภาพลายมือจริงที่สี่แสดงเส้นหลักต่างๆซึ่งตรงกับหลักวิชา ภาพลายมือจริงที่ห้าแสดงเส้นหลัก บนมือจริง ภาพลายมือจริงที่หกแสดงด้วยเส้นต่างๆซึ่งตรงกับหลักวิชาว่าด้วยเครื่องหมายต่างๆฝึกหัดเส้นลายมือ ฝึกหัดอ่านเส้น บนลายมือจริงภาพลายมือจริงที่เจ็ดแสดงด้วยเส้นหลักที่สัมพันธ์กันอยู่ออกเป็นข้อความต่างๆเส้นลายมือจริงที่แปดแสดงด้วยเส้นหลักบนมือจริงและเครื่องหมายต่างๆว่าด้วยเส้นชีวิต ปัจฉิมลิขิตวิชาการอ่านโค้ดวิทยาวาลเล่มที่หนึ่ง อารัมภบท ตำราหนังสือตำราวิชาการอ่านโควิยุวานเล่มนี้ <coughs> คือหนังสือตำราวิชาการอ่านโควิยุวานเล่มที่หนึ่ง ตำราเล่มนี้ข้าพเจ้าโหรชาญศิลป์ได้จัดพิมพ์ไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสาม รวมเป็นตำรา สามพัน เล่มด้วยกัน แต่ตำรา สามพัน เล่มนั้นได้จำหน่ายไปหมดแล้ว จึงได้ทำการจัดพิมพ์ตำราเล่มนี้ขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง รวมเป็น สองพัน เล่มด้วยกัน อันหนังสือวิชาการอ่านโควิยุวาเล่มที่หนึ่ง ซึ่งจำหน่ายไปหมดนั้นแล้วนั้นนับเป็นหนังสือ ตำราวิชานี้เล่มแรกของโลก ซึ่งผู้บรรยายได้ทำการเรียบเรียงและจัดพิมพ์ขึ้น อันความจริงผู้บรรยายได้ทำการค้นคว้าเรียนรู้วิชานี้มาก่อน การพิมพ์หนังสือเล่มแรกนั้น กว่า ยี่สิบ ปี แต่เมื่ออายุของผู้บรรยายมากขึ้นแล้ว ก็มาคิดเห็นได้ว่าอันวิชาการดูลายมือหรือที่ตำราเรียกว่าวิชาการอ่านโค้ดวิยุวาน นั้นผู้บรรยายได้พยายามค้นคว้ามาด้วยตัวเองโดยใช้เวลานับเป็นสิบสิบปีขึ้นไป หรือจะเรียกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อ ค้นคว้าวิชานี้ก็ได้ และถ้าถ้ามิได้มีการจัดพิมพ์ขึ้นไว้เป็นตำรา เพื่อให้ผู้อื่นได้ทำการศึกษาเล่าเรียนกันต่อไปแล้ว เมื่อผู้บรรยายมีอันจำเป็นจะต้องจากโลกนี้ไป วิชาที่ประเสริฐสุด และที่ได้ทำการค้นคว้ามาด้วยความยากลำบากนี้จะต้องสูญหายไปจากโลก พร้อมกับชีวิตของผู้บรรยายที่ดับสิ้นไปด้วย เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วจึงได้ทำการจัด เรียบเรียงและพิมพ์ หนังสือตำราเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจที่จะเล่าเรียนวิชานี้ต่อไปในอนาคต อันตำราวิชาการดูลายมือนี้ตั้งแต่สร้างโลกมายังไม่มีตำรา เล่มใดใดหรือมนุษย์คนใดอ่านลายมือของคนออกอย่างแท้จริงเลย จริงอยู่ หรอที่วิชาดูลายมือนั้นมีเกจิอาจารย์ที่เป็นคนไทยและคนต่างประเทศ เขียนขึ้นไว้มากมาย แต่ข้อเขียนของเกจิอาจารย์เหล่านั้นไม่มีตำราของอาจารย์คนใดที่เขียนขึ้นแล้วจะสามารถอ่านลายมือของคนเราได้จริงๆ ยิ่งในยุคปัจจุบันแล้ว ผู้ที่เขียนตำราลายมือส่วนใหญ่เขียนพึ่ง เพื่อขายลิขสิทธิ์ให้กับโรงพิมพ์ เพื่อที่ต้องการหาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเท่านั้น โดยไม่ต้องคิดว่าผู้ที่ซื้อไปเรียนนั้นจะอ่านเส้นลายมือของคนออกจริงๆ หรือไม่ก็ช่าง เอาแต่ว่าเขียนหนังสือขึ้นแล้วก็ตั้งชื่อให้แปลกๆ นั้นแล้วก็ขายได้ ให้ได้ก็พอ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มี เอ่อ นักแต่งตำราคนใดๆนะซึ่งอ่านลายมือจริงคนออกนั่นเอง เมื่อผู้บรรยายคิดได้ดังนั้น จึงมีความคิดเห็นว่าสมควรที่จะสร้างตำราวิชาดูลายมือ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียน เรียนรู้และอ่านเส้นลายมือของคนออกจริงๆ ขึ้นไว้สักชุดหนึ่ง แม้ในชั้นแรกจะขายได้หรือขายไม่ได้ก็ช่าง เพราะผู้บรรยายคิดว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย และความจริงนั้นย่อมเรียนรู้กันช้ากว่าเรื่องที่จะหลอกกันด้วย อันหนึ่งเล่าวิชาการอ่านโควิวานนี้นอกจากจะเรียนเพื่อใช้เป็นหลักวิชาในการพยากรณ์ที่แน่นอน วิชาการอ่านโควิวานนี้เองเมื่อต่อไปในอนาคต ข้างหน้า ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ที่สามารถจะนำมนุษย์ทั้งมวลไปสู่ความมีสันติภาพ สถาพรอันแท้จริง ด้วยซึ่งผู้ที่ทราบว่าคำพูดนี้จะเป็นจริงหรือไม่ต่อเมื่อผู้ที่เรียนวิชานี้เจนจบแล้วจึงจะทราบได้ แต่ แต่ตำราวิชาการอ่านโควิวานเล่มที่หนึ่งเมื่อจัดพิมพ์ไปครั้งที่หนึ่งนั้น มีข้อความบางตอนที่ใช้คำพูดไม่สละสลวยบาง คำใช้คำพูดที่ย่นย่อเกินไปหรือบางมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรนำมาเขียนไว้ในตำรา แต่ได้นำมาเขียนไว้ในตำราก็มีทั้งยังมีแนวทางการศึกษาที่ทำให้การเรียนรู้นั้นได้ยากอยู่ครั้งที่จะจัดพิมพ์ตำรานี้ออกไปเป็นครั้งที่สองผู้บรรยายได้ เกาสำนวนเสียบ้าง ข้อความตอนใดที่ไม่เหมาะสมก็ได้คัดออกไปและข้อความตอนใดที่สมควรจะเพิ่มเติมก็ได้เพิ่มตามข้อความเหล่านั้นลงไปอีกหรือข้อความตอนใดไม่แจ้งก็จะเขียนอธิบายให้แจ้งขึ้นไปอีก และตอนใดควรจะเรียนก่อนหรือตอนใดควรจะเรียนหลังได้มีการจัดวางบทเรียนเสียใหม่เส้นด้วยกัน ทั้งนี้เพื่อเพื่อต้องการให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาภายหลัง สามารถจะทำการศึกษาได้ด้วยตัวเองง่ายขึ้นการแต่งตำราเล่มนี้ผู้แต่งตำราคิดอยู่เสมอต้องการให้ผู้ทำการศึกษาศึกษาด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีครูบาอาจารย์มาสั่งสอนอีกเนื่องจากผู้ ผู้แต่งตำรามีอายุมากแล้วอายุ หกสิบเอ็ด ปีเมื่อพิมพ์ตำราครั้งนี้ครั้งที่สองย่อมจะมีเวลาอยู่ในโลกนี้ ดูโลกนี้ได้น้อยลงและไม่มีเวลาที่จะคอยสั่งสอนผู้ที่เกิดมาภายหลังได้เรื่อยๆไป อันหนึ่งตำราวิชาการอ่านโควิวานเล่มนี้นับเป็นวิชา หนังสือเล่มแรก ซึ่งเมื่อผู้ใดทำการศึกษาเล่าเรียนแล้วท่านผู้นั้นสามารถอ่านเส้นลายมือของคน เราออกได้อย่างแท้จริงซึ่งหนังสือวิชาการทางลายมือหรือวิชาดูลายมือแบบเดิมๆนั้น ไม่มีตำรา เล่มใดสามารถทำให้ผู้ศึกษาอ่านเส้นลายมือของคนเราออกได้อย่างเด็ดขาด การที่ผู้แต่งตำรากล้ายืนยันดังนี้ ก็เพราะว่าผู้เรียบเรียงตำรานี้ได้พยายามศึกษาจากตำราต่างๆ เท่าที่มีอยู่ในโลกมาหมดแล้วก็ยังอ่านไม่ออก เท่าที่ได้อ่านเส้นลายมือของคนเราออกนี้ ก็เพราะด้วยใช้ความเพียรความพยายามค้นคว้าอยู่ไม่น้อยกว่า สามสิบ ปี จึงสามารถจะอ่านออกได้ หนังสือเล่มนี้จึงเป็นของใหม่และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่หนึ่งของโลกก็ได้ เมื่อตำรานี้เป็นทั้งของใหม่ และเป็นวิธีการเรียนก็ใหม่ ผู้รวบรวมตำราจึงจะต้องชี้แจงและแนะนำแนวทางการเรียนอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อผู้ที่ทำการศึกษาภายหลังจะได้ไม่ต้องพะวงสงสัยหรือทำการค้นคว้าต่อไป เพียงต้องการทำการค้นคว้าตามตำราที่แนะแนวไว้ ผู้ที่ศึกษานั้นก็สามารถอ่านเส้นลายมือของคนทั้งโลกออกได้ทุกๆคน เสมือนการอ่านหนังสือต่างๆในโลกที่ใช้เรียนใช้อ่านอยู่ทุกวันนี้ อันหนึ่งเล่าแนวทางการเรียนตามตำรานี้ก็ผิดแปลก แตกต่างกับตำราลายมือแบบเดิมๆ อย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเสียด้วย หรือความหมายว่าด้วยตำราเล่มนี้ได้ปฏิวัติการเรียนวิชาการดูลายมือต่างๆลงไปทั้งสิ้น จึงขอตักเตือนว่าถ้าท่านผู้ใดทำการศึกษาตะจากตำรานี้แล้ว ขอให้จดจำคำสอนในตำรานี้ให้แน่นอนเสียทุกวรรคทุกตอน และได้ทำการศึกษาอย่างหลำหลวมเป็นอันเด็ดขาด เพราะหลักวิชานี้ผู้บรรยายได้ทำการบรรยายเกี่ยวโยงกันด้วยลูกโซ่ หรือลานนาฬิกา ถ้าปล่อยให้ตัวจักรตัวใดหลุดไปนาฬิกานั้นก็จะหยุดเดินทันที ซึ่งหมายถึงว่าถ้าผู้ศึกษาจำบทเรียนบทใดไม่ได้แล้ว ผู้ศึกษานั้นๆก็จะต้องพลาดหวังที่จะเรียนรู้วิชาสุดประเสริฐนี้ไปประก-ประการหนึ่งเล่า อย่าได้ทำการศึกษาอย่างคนใจเร็วใจร้อน เมื่ออ่านแล้วต้องการให้รู้ให้เก่งทีเดียว ซึ่งผู้ที่เข้ามาว่านี้มากมายแล้วปรากฏว่าผู้คนเหล่านี้เรียนจากตำรานี้ไม่รู้เรื่องเลย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เรื่องที่จะเห็นเพราะว่าความดูถูกดูแคลนอย่างอื่นมากกว่า เพราะทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้นั้นอาจจะเคยเห็นว่าใครๆก็ดูลายมือเป็น หรือใครๆก็ดูลายมือกันได้ หรือเป็นหมอดูลายมือกันเยอะแยะ แต่ผู้ศึกษาตำราวิชาเล่มนี้ ได้ทดลองกับผู้ที่บอกว่าดูลายมือเป็นมาแล้วนับพันๆคน ปรากฏว่าท่านเหล่านั้นรู้จักเส้นในมืออย่างมากก็ สามถึงห้า เส้น หรืออย่างดีก็รู้จักเส้นลายมือสัก หกถึงเจ็ด เส้นเท่านั้น ไม่มีใครรู้เลยถึงเส้นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เส้นสักคนเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เหมือนใครๆก็จะมาบอกกับผู้บรรยายแล้วเขาอ่านหนังสือออกแล้ว เมื่อสอบดูปรากฏว่าผู้นั้นรู้จักคอถึงขอเท่านั้น เมื่อแต่เขาเมื่อเขาบอกว่าอ่านหนังสือไทยออกแล้ว ผู้บรรยายจะเชื่อได้อย่างไร อันความจริงอันวิชาการอ่านโควิยุแห่งหวาน จะต้องอ่าน เส้นลายมือทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เส้นก่อน นับว่าเส้นเหล่านี้เป็นเส้นหลักใหญ่เหมือนกับเราเรียนหนังสือภาษาไทย ซึ่งจำเป็นต้องรู้กอไก่ถึงคอนกคู่เสียก่อน ทั้งจะรู้จักความหมายของเส้น เหล่านี้ด้วย เมื่อรู้จักความหมายของเส้นเหล่านี้ เส้นต่างๆเหล่านี้บวกกันก็จะอ่านเป็นเรื่องราวต่างๆได้เป็นหมื่นๆแสนๆอย่างขึ้นไป เมื่อไม่มีใคร จะเคยอ่านเส้นลายมืออ่านเป็นหมื่นๆอย่างเหมือนตำรานี้ ทำอย่างไรถึงจะเชื่อได้ว่าในโลกนี้มีคนที่อ่านเส้นมือของเราออกออกโดยไม่ต้องเดา ซึ่งเรื่องนี้ถ้าท่านได้ทำการ ศึกษาตำรานี้ไปเพียง ห้าถึงสิบ บทเรียนเท่านั้นท่านถึงจะทราบได้ว่าคำพูดนี้เป็นจริงหรือไม่ ประการหนึ่งเล่าขอตักเตือนผู้ที่ทำการศึกษา ตำรานี้ว่าอย่าได้ทำการศึกษาแบบอ่านวันเดียวให้จะรู้ เพราะเรื่องที่ ซึ่งเรื่องนี้พบได้ว่าผู้ที่ศึกษานั้นๆไม่สามารถจะรู้ได้เลย เพราะวิชานี้เราต้องเรียน แบบเดียวกับการเรียน หนังสือไทยหรือเรียนภาษาอังกฤษคือต้องเรียนไปวันละสองตัว วันละตัวสองตัว ซึ่งจะทำให้รู้รู้วิชานี้ได้แล้วได้ ซึ่งเหมือนการเรียนหนังสือภาษานั่นเองต้องหัดอ่านหัดเขียนให้จำไปทีละวันตัวสองตัวการเรียน วิชาดูลายมือตามตำรานี้ก็เหมือนกันต้องค่อยๆเรียนไปคำฟัง ฟังคำอธิบายในตำรานี้ไปปฏิบัติตามคำแนะนำในตำราไปไม่ช้าไม่นานเราก็จะรู้ไปเอง อันหนึ่งการศึกษานั้นก็ย่อมศึกษาไปทีละบทซึ่งจะต้องเรียนจากบทที่หนึ่งไปก่อนเมื่อจำเป็นเมื่อจำข้อความในบทที่หนึ่งได้แม่นยำไม่ลืมแล้วจึงค่อยไปเรียนในบทที่สองต่อเมื่อเรียน ในบทที่สองจำข้อความได้อย่างแม่นยำแล้วจึงไปเรียนในบทที่สามต่อไปอีก ดังนั้นน่ะค่อยเรียนค่อยจำ ค่อยทำแบบฝึกหัดตามคำแนะนำทีละบทสองบทนี่เองเมื่อท่านได้เรียนผ่านไปถึงบทที่หกบทที่สิบท่านก็สามารถอ่านลายมือของคนทั้งโลกออกโดยไม่รู้ตัวและทำการเล่าเรียนจะเล่าเรียนอย่างชนิดที่เรียกว่าอ่านข้างหน้าและลืมข้างหลังไม่ได้เพราะแต่ในบทเรียนนั้นจำเป็นจะต้องอ่านให้ได้อยู่เสมอเนื่องจากคำบรรยายต่อๆไปนั้นจะเกี่ยวข้องโยงกับบทเรียนในนั้นต้นๆนั้นอยู่เรื่อยไปอันหนึ่งเราเรียนหนังสือภาษาไทย เมื่อเรียนอ่านเขียนสระพยัญชนะตัวใดได้แล้วจะลืมสระพยัญชนะตัวนั้นเสียไม่ได้ แล้วถ้าลืมเมื่อไหร่ก็หมายความว่าเราอ่านหนังสือภาษาไทยไม่ออกหรือการเรียนตามตำรานี้จำเป็นต้องเรียนแบบเดียวกันกับการอ่านหนังสือนั่นเอง ทั้งอย่าลืมว่าตำราเล่มนี้เป็นตำราเล่มแรกของโลกซึ่งสามารถจะทำให้มนุษย์ที่เกิดมาในโลกอ่านเส้นลายมือของคนออกได้เท่าๆที่ บอกว่าอ่านเส้นลายมือคนออกได้จริงยังไม่มีที่ใดเคยอ่านออกเลยเพราะผู้บรรยายได้เล่าเรียนจากตำราต่างๆของโลกมาหมดแล้วแต่ไม่สามารถอ่านออกได้เช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้บรรยายไม่ยอมเดาหรือไม่ยอมกระทำตัวอย่างที่เขาเรียก เสียโก้หรือว่าการยกเมฆ การที่ผู้บรรยายสามารถอ่านเส้นลายมือของคนเราออกได้ หรือสามารถที่จะแต่งตำราเล่มนี้ได้ ก็เพราะว่าความพยายามทุ่มเท ชีวิตทั้งชีวิตในค้นคว้าในวิชานี้อยู่เสมอ จึงหวังว่าวิชานี้ที่พยายามค้นคว้าขึ้นมานี้ จะเป็นประโยชน์ ต่อมนุษย์ ทั้งมวลโดยทั่วกัน ขอให้รับการ นับถืออย่างสูง โหรชาญศิลป์นามจริงเสวียกย่องกุลสำนักงานเลขที่ หนึ่งสามสี่ ถนน จักรพงษ์ แยกสี่แยกวังหลวงพระนคร วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อย สิบเอ็ด โอเค สิบสี่นาที